พี่หนูเหนื่อยแล้ว
อืม
<laughs> หนูเหนื่อยแล้วนะครับผม วิพี่ทำไมเขาแต่งงานกันเยอะจังเพราะว่ามันเป็นช่วงวาเลนไทน์หรือเปล่า
ใช่
แล้วเมื่อไหร่พี่จะแต่งอ่ะ
ก็ เดี๋ยวเพิ่งถามเธอ
อ๋อลืมไปยังไม่มีใครคบดีใช่ไหม เงียบไปเลยแรงไปเหรอ
ครับไปปล่อยเองลงน้ำได้ไหมนะ
ว่ายหนูลงน้ำหนูก็จะเล่นน้ำ หนูจะว่ายน้ำให้ดูด้วย
เออเออไปเล่นน้
swimming แล้วหนูก็จะเล่นน้ำ
ำโอเคยอมแล้ว
หนูเก่งไหม
เก่งมาก
แต่ว่าหนูเข้าเมืองนี้มาตอนนี้หนูรู้จักแค่พี่คนเดียวเลยนะภูมิใจไหม
แล้วเมื่อกี้ไปเดินอะไรกลางถนนนะ
ก็ไม่มีรถไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยไง ก็
ก็
เดินเหมือนเดินดักคนแบบคนมันจะมีคนบื้อๆอ่ะมันจะขับรถแล้วมันก็จะมาจอดแล้วก็มารับแบบให้ผมไปส่งหน่อยไหมครับเนี่ยมันเป็นแผนอะเข้าใจไหม <laughs> อะไรก็ใช่อ่ะก็มันถูกใช่ หรือว่าหนู
ซื้อแผนที่มา
<laughs> อุ้ยพูดจาไม่ดี
ฮะ
อันไหนอ่ะแผนที่อ่ะ
ไอแมปอะไรอะ ไอ 1,000อ่ะ
อ๋อไม่ใช่อัน 200เหรอ
ไอที่ไป 1,000 ใช่ไม่ใช่ซื้อมาสองใบนะ
อันไหน1,000ไหนไม่เห็นจะมีอ๋อ1,000
อันขวานี่ไง
ขอตังค์หน่อยดีหนู
สีน้ำส้มอ่ะ
เก็บตังค์ไว้ในธนาคารหมดเลย กับ
นู่นนู่นนู่น
724 724
นู่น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 ตรงนู้น
ไม่อันนี้สุดท้ายแล้วหนูก็ฟาร์มแล้วก็เข้าตัวพี่อยู่ดีไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นแล้วก็ซื้อให้หน่อยถือว่าฟาร์ม2เข้า1ก็ได้
ฮะ
เออมันจะไม่ยากอะไร
ก็ฟาร์มเป็นนี่ ก็รู้นี่ฟาร์มไง
แล้วก็กด ซื้อกี่อันน่ะ
อื้อหือ สองอัน
ซื้อกี่ โอเค ซื้ออันเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ฟาร์มสองอันดีกว่า
เฮ้ยมันมีแมวอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่
แมวอะไร
เนี่ยมันมีแมวขายในร้านค้า
เลี้ยงแมวไง
อ๋อต้องเอาไปเลี้ยงเหรอ
ใช่เลี้ยงเลี้ยงสัตว์อะ
ไหนตู้ อยู่นี่ แล้วก็เก็บตังค์25,000เพราะว่าเราจะไม่พกตังค์เลยทุกคน มาพี่หนูพร้อมแล้วล่ะ หนูพร้อมแล้วล่ะ
อ่า
อุ้ยหลุดโล <coughs> หนูพร้อมแล้วล่ะ <laughs> ตอแหลมากเลย <laughs> แต่ว่าหนูเท่าที่หนูนั่งดูอะ stream delay มากเลยนะเนี่ย ใช่ไหม delay ไหม อะไรพี่ขำอะไรสวัสดีครับพี่หนึ่ง พี่หนุ่มพี่หนุ่มโอ้ยพี่อะไรพี่หนึ่งหรือพี่หนุ่ม พี่หนึ่งพี่หนึ่งสวัสดีครับ หลุดนานแล้วหนูจะไม่หลุดโล <coughs> พี่หนูเหนื่อยแล้ว
อืม
<coughs> หนูเหนื่อยแล้วนะครับผม
เอ็งจะทำเลย
เนี่ยไปก่อนไปก่อนไปเลย
เอ็งจะทำเลย
ก็ฟาร์มไง
แต่เอ็งเหนื่อยแล้ว
ใช่เฮ้ยใคร donate มาแล้วพี่ไซหนูเพิ่งเห็น oh my god donate แรกของหนูขอบคุณนะคะ หนูเพิ่งเห็นทำไมมันไม่แจ้งเตือนให้หนูเลยอ่ะ อ๋อ หนูลืมใส่แจ้งเตือนพระเจ้าช่วย ทุกคนขอโทษ ขอโทษ donate ใครอ่ะ หนูขอบคุณนะครับ หนูลืมใส่เสียงมันนิดนึง easy donate
เองฟาร์มไหม
ครับพี่ครับฟาร์มครับไหนไหนไหนอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เอ้ยจะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
นี่
จะเมื่อใจใจโลเล ฉัน ไม่เห็นจะกดอะไรได้เลยอ่ะ
กด E แล้วรอแป๊บนึง
แล้วก็อันไหนอ่ะหนึ่งไม่มีคนเลยนี่ฮันนี่
ไปหนึ่งก็ได้
<laughs> ทำไมพี่ถึงอ๋อ ไปไงอ่ะอ๋อ ยังไม่เริ่มเลยเหนื่อยแล้ว มันเหนื่อยจริงเอา คือพามาฟาร์ม ขอบคุณนะ หนูอุตส่าห์จะใช้ชีวิตแบบลูกคุณหนู แบบไม่ฟาร์ม
ลงมาได้ไหมเนี่ย
ทำยังไงอ่ะ
ลองกดกระโดดสิ Enter กระโดด
โอเคได้แหละ
ตามมานะ
เฮ้ยพี่อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ย
พึ่งไง
อ๋อ แล้วเราก็ต้อง อ๋อ
ต้องไปพร้อมกันนะ
อ้าว
แต่อยู่
แต่ตรงนี้ได้ใช่ไหม
ไม่ ได้
โอเค
ถึงจะอยู่ไกลกันมาก
โอเค เหนื่อยแล้วอ่ะ มันรวยไหมเอาอย่างนี้
ไป รวยรวย
มันขายได้อันละเท่าไหร่
อันละพันอันละ 900
อันละ โอเค โอเค จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล พี่
ฮะ
จะว่าไปเนี่ยนั่งคุยกับพี่มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าหนูยังไม่รู้ชื่อพี่เลยนะ
ชื่อดำ
ชื่ออะไรนะ
ดำ
โอเค ไอ้ดำ
เองอ่ะ
ชื่อขาว
ฮะเรียกว่าอะไรนะ
พี่ดำ เอ้า หูเป็นไรเนี่ย
อ๋อ ชื่อขาวเหรอ
ฟาร์มผึ้งรวยอะใช่พี่ใช่ชื่อน้องขาวเนี่ยเรียกน้องขาวดิ
น้องขาว
นั่นแหละถูกต้อง
เปิดบัตรประชาชนที่ชื่อจริงดำเอ้ยชื่อขาวจริงไหมนะ
ชื่อจริงแต่ว่าหนูยังไม่ได้ทำบัตร
ไม่มีบัตรได้ไง
หนูเป็นต่างด้าวเออไอ้อันนะเขียนก็
ต่างด้าวเหรอ ไหน ฮะ
ไอ้กินข้าวกับไอ้แหง
ภาษาอะไร
อ๋อหนูไปต่างด้าวนี่ ไปทางไหนอีกอะ
ทางนี้ทางนี้
<laughs> เป็นต่างด้าว
มันมีวิธีหนึ่งอ่ะรวยกว่านี้ไปปะ
วิธีอะไรเหรอ
เดี๋ยวพาไปทำ
หนูรู้อีกวิธีหนึ่งที่มันจะรวยก็คือขายกล่องตีให้พี่อะ
ไปหามา
ก็คือถ้าเกิดเราพาคนไปแลกจดหมายหนูก็จะได้แบบนั้นอีกถูกไหมหรือว่ามันแค่วันต่อวัน
มีโอกาส มีโอกาสที่จะได้
มีโอกาสที่จะได้คืออะไร
มันจะ มันมี มันเก็บได้ทุกหนึ่งรีอ่ะ
อ๋อหนึ่งดีต่อหนึ่งคนนี่เหรอ
ไม่ไม่หนึ่งรีเก็บหนึ่งครั้ง
ก็ใช่ไงหนึ่งดีหนึ่งคนไง
เออนั่นแหละ
เออแล้วพี่จะเถียงหนูทำไมอ่ะ
ก็ขอโทษ
โอเคไม่ให้อภัยหรอก ไหนทางไหนอีกอะ หนูเหนื่อยแล้วนะเนี่ย ทำไมต้องเอาผู้หญิงตัวน้อยๆ feel ลูกคุณหนูแบบหนูมันทั้งทำงานเก็บรังผึ้งอะไรก็ไม่รู้ผึ้งก็ต่อย ผึ้งต่อย
เองมีแม่ไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ ทำไมพี่จะเป็นแม่ให้เหรอมามีมามีมามีอ่ะไม่ปวดหัวตายเหรอ
แค่นี้ก็ปวดหัวนะ
พูดจาไม่เข้าท่านะพูดจาให้มันดีๆนะหูบอก หูไหม
พ่อแม่เองไม่มีเลยเหรอ
อืม
ไม่มีใครรับเลี้ยง
ก็ถึงว่าทำไมไม่มีแฟนเพราะว่าปากเป็นแบบนี้นี่เอง
เองมีเหรอ
อะไรครับมีแล้วครับมีเยอะด้วย
อ๋อ ใช่เหรอ
เออแฟนหนูแบบลืมอ่ะอุ๊ยหลุดโล
โอ้
หลุดโลอีกแล้วเราจะทำเสียงการ์ตูนกันนะสวัสดีค่ะตอนนี้หนูก็เก็บรังผึ้งอยู่นะคะตอนนี้ก็เก็บได้ก็เยอะพอสมควรแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่า จะทำยังไง
ไม่หาป้าหามารับเลี้ยงอะ
ไม่เอาอ่ะ นอกจากจะเจอป๊าป๊ากับหม่าม้ารวยๆถึงอยากจะไปเป็นลูกเขาอะนะ
ฮะ
นอกจากจะเจอคนรวยๆแล้วก็จะไปพูดว่า หนูขอเป็นลูกได้ไหม ล้อเล่นล้อเล่น มีคนดูเหรอใครดู ว้าย พี่ขอบคุณค่ะหนูลืมใส่นี่อีกแล้วแป๊บนึงนะหนูต้องใส่ตอนนี้เลยด่วนๆพี่ชายแป๊บนึงนะ
ขึ้นมาสิ
พี่หนูรู้ว่าพี่คือใครพี่ขอบคุณนะคะ อาริกาโตโอเน่จ้า แป๊บนึงนะ
ปวดขาเลยนะ
หนูกำลังใส่เพลงของหนูมันร้องแบบโอ้พี่หนูขอเหม่อแป๊บเดียว1 นาทีได้ไหม
เอ
แป๊บนึงนะมันทำยังไงอ่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วทำยังไง เนี่ยหนูทำได้แล้ว พี่ขอบคุณฮะ พี่หนุ่ม <laughs> พี่หนุ่ม อย่างนี้เหรอ อุ๊ยไม่รู้ว่าดูเด่นมันขึ้นไหมลองดูเด่นกันได้นะครับทุกคน <laughs> ลองดูเด่นกันได้นะครับ <laughs> มาแล้วฮะ ไอ้ข้างบนนั้นมันคืออะไรอะ
คือ AirDrop
airdrop เหรอ
ใช่
แล้วพี่ไม่ไป airdrop เหรอ
เป็นแก๊งอันนี้มัน AirDrop ประชาชน
อ๋อ ที่นี่แก๊งไหนแก๊งใหญ่ๆบ้างอะ
ไม่รู้อ่ะ
พี่ก็เพิ่งมาเหรอพี่มาได้กี่วันแล้ว
อันนี้มันต
ฮะอะไรนะ
ามมานี่
พี่มาได้กี่วันแล้วเหรอ
ได้5 วันแหละ
5 วัน
ใช่
มีอาวุธแล้วเหรออาวุธขึ้นยากไหม
ยาก
ยากเลยเหรอ
ก็ยาก
ง่าย
ง่ายก็ได้
โอเค ไปทางไหนอีกอะ แล้วทำไมเราถึงจะเก็บรังผึ้งแบบมั่วๆไม่ได้ล่ะ
มัน
ที่นี่มันต้องรอดู
ไม่ตามทางนะ
ต้องรอไปดูฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันเพิ่งมา งั้นเหรอ
ต้องทำเป็นลูป
ทำแค่รอบเดียวพอนะพี่ขอร้อง
ยังมีรถโลปะเนี่ย
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยชีวิตนี้
วันนี้
ไหนอะ หนูไม่รู้เลยหนูก็เพิ่งมาเหมือนกันอะทำไงดี หิวข้าวอะ หิวข้าว
ได้มาเองมาประเทศเนี่ย
หิวข้าวอะ
กินสิ อันนี้
หนูมาประเทศนี้เพราะว่าหนูน่ะ
ไม่มีข้าวเหรอ อ่ะ
อุ้ยท้องร้องได้ยินไหมโอ๊ตอย่างนี้เลยอะ หิวข้าว หนูอะนะ หนูมาที่นี่เพราะว่า หนูอะ
อ่า อ่า
หนูน่ะ
เดี๋ยวค่อยบอกก็ได้
<laughs> หนูอะนะ
อืมสั่งน้ำมูกให้เสร็จก่อน
<laughs> หนูไม่สบายฮะหนูก็เลยมาที่นี่อ่ะ รู้หรือเปล่า
หาหมอที่นี่เหรอ
อ๋อใช่ เขาว่ากันว่าที่นี่อ่ะหมอรักษาดีหมอเก่งมาก หนูก็เลยมาไง
อืม
ใช่แล้ว รู้เรื่องอะไรมั่งไหมนี่
ไม่เองอ่ะรู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ย
ไม่พี่นะรู้เรื่องอะไรมั่งไหมนี่ แกอยากให้ฉันถามอะไรเขาไหม
ไอ้ขาว
ฉันก็ไม่รู้จะ ว่าไงครับไอ้ดำ โคตรหยิดหยางอะหนูว่าอนาคตเราน่าจะต้องได้ต่อสู้กันแน่ๆเลย
ตอนนี้เลยแหละ
ตอนนี้หนูไม่ไหวเราเพราะหนูยังไม่มีอาวุธเอางี้ถ้าเกิดว่ามีอาวุธก็มาสู้กันเคบอก
ได้ หนึ่งเออ
ฮะ หนึ่งเออ
เออ
หนึ่งเอ๋ยเหรอ
เองเป็นอยู่แล้ว
ที่นี่มีอุ้มเอ๋อเหรอ
มี
เอาไงเอาเลยไหม ห้าวปัดอ่ะมันห้าวปัดอ่ะ เอาเลยไหมเอานี่ไว้ตรงไหนดีอ่ะ นี่ดีกว่า โอ้ย จะตายหาอยู่แล้ว
อย่าเพิ่งเก็บ นะ
ขี้เกียจแล้วอ่ะ
มันก็รอบนี้ที่รอบเดียวพอ
โอ้ยไม่ใช่ขี้เกียจเหนื่อยแล้วหนูอ่ะไม่ได้ขี้เกียจแต่ว่ามันเหนื่อยเกิน เข้าใจไหม
อ่ะถ้าแบบไม่ขี้เกียจก็ฟาร์มต่อ
ฮะ
ถ้าไม่ขี้เกียจก็ฟาร์มต่อ ก็แค่เหนื่อย
มันเหนื่อยเอ้าคนเราก็ต้องทำงานเสร็จก็ต้องมีเวลาพักผ่อนหรือรีแลกซ์ตัวเองไม่ใช่เหรอ
หายใจเข้าออกเข้าออกแล้วก็หายเหนื่อย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
เอาหายใจทำไม
หนูไม่ได้ถอนหายใจหนูแค่พูดว่าเฮ้ยเฮ้ยมีคนด้วยอ๋อไม่ใช่อันนี้คืออะไรเสร็จแล้วใช่ไหม
ฟาร์มต่อไหม
ไม่เอา
โอเคงั้นก็กลับ
ไหนพี่ลองกิฟมาให้หนูหน่อยดิ
กิบอะไร
น้ำผึ้งอ่ะหนู
ไม่กิบ
เร็วๆ
ทำไม
ก็ขอดูหน่อย
มีอยู่แล้วฮันนี่อ่ะ
มันของหนูมันบั๊กเนี่ย
บักอะไร
มันบั๊กจริงๆ
ไม่บักไม่มีประเทศนี้ไม่มีบัก
เอาขอ หนูกินมาหน่อยไม่ได้หรอ
ประเทศนี้ไม่มีบัก
เร็วๆมันบั๊ก
อ่ะนี่อันนี้
มันก็ยังบั๊กอยู่
อ่ะงั้นเดี๋ยว ลองเอาไปขายมันน่าจะไม่บักละ
ทำไม ทำไมหนูเก็บมันเหมือนหนูเก็บแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ อันนี้หนูพูดจริงๆสาระเลยนะเนี่ย
ใช่เหรอ
พี่ลองเก็บมาใหม่อีกอันหนึ่งอีกแค่อันเดียวก็พอ โอเคป่ะกลับ กลับยังไงอะกลับยังไง
เนี่ยกดตรงนี้กด E
โอเค <laughs> ใครเปรี้ยวปัดอะใครเปรี้ยวปัด สวัสดีครับคุยกันได้นะแชท หนูเหงา
spacebar ไม่ก็ enter
รู้แล้วน่า ไม่ต้องมาสอนหรอกหนู เฮ้ย
พี่อา
ไม่ไหวนะเนี่ย ไปกวนส้นตีนใครต่อดี
นี่ก่อนมานี่นี่นี่
อันนี้คืออะไรไปไหนอีกเหรอ
มานี่เมื่อกี้เผลอกดไป
เธอกดอะไรอ่ะ
มากดตรงนี้ reset
นี่เซตอะไรเหรอ
เมื่อกี้ไปเผลอกดพึ่งไง
อ๋อ แม่ลูกปัดมาหรือยังอ่ะหนูไม่รู้ว่าแม่มาหรือยัง แม่มายังอ่ะ <laughs> แม่ หรือว่าพ่อหนูปรับภาพสวยอยู่
ไปไหน
ไปปาก
ไปป่า
ไปปาก
ปาก
ไปปากอ่ะปากอ่ะไปปาก
ปากไหนอะ
จะไปปาก อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยใครอ่ะขอบคุณครับ
ปากน้ำ อะ ปากอะไรอะ
ดีใจหนูจะได้จอคอมใหม่แล้วไปปากไงขอบคุณนะคะ
ปากคืออะไร
พี่แอดเหรอพี่แอด
ปากหมา
โหอันนั้นปากพี่อะเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ยินดีจัดนักยินดีจัดหลายยินดีได้มีก้าหอยยิ้มใสๆเฮือนะเจ้าไปปากไง
ปากคืออะไร ปากคืออะไร
จะไปปากเนี่ย
ปากไหนปากไหนมาร์คไหนปาก
เข้าใจไหมจะไปปากอ่ะ
ไปปาก
เออจะไปปาก จะไปปากนักอ่ะ เข้าใจไหมจะไปปากนัก
ฮะ ปากนัก
ใช่จะไปปากนัก
คืออะไรอะ ลงมาขายก่อน
ช่างมัน เถอะเนาะ
ไม่ช่างมันเถอะ
ขอบคุณนะครับใครมาใหม่ฝากกดไลค์ให้หนูด้วยนะ
ลงมาขาย
ได้ไหม ทำไมต้องตะคอก
เอ เอ
โอ้รวยอุ้ยทำแป๊บเดียวก็จะรวยแล้วนะเนี่ยโอ้ชิวๆ ไหนพี่ได้เท่าไหร่อ่ะขอดูตังค์หน่อยดิ
ไม่มีอ่ะ
ขอดูตังค์หน่อยไม่ได้เหรอ
มีอยู่ไม่กี่หมื่น
ขอดูตังค์หน่อย
จะให้ดูยังไง
ขอบคุณโดเนทด้วยนะคะ
จะให้ดูยังไงล่ะ
<laughs> ก็ขอดูตังค์ก็กิฟมาไง
ไม่ได้เดี๋ยวเองไม่กิฟคืน
แล้วทำไมหนูจะไม่กิฟคืน
นั่นน่ะตังทั้งหมดอ่ะอยู่กับเองอ่ะเองขายฟอน บล็อกไปแล้วอะ